ปัญหาผิวหย่อนคล้อย เหี่ยวย่นค่ะ ผิวหน้าเริ่มไม่กระชับ ด้วยอายุเราที่เพิ่มมากขึ้น มันก็เกิดความหย่อนคล้อย วันนี้มาทำศัลยกรรมดึงหน้าค่ะ
เขาเป็นคนที่โครงสร้างไม่น่าก็หน้ารูปไข่ใช่ไหมมันก็คือทำค่อนข้างง่ายก็คือหน้าเล็กหน้าเรียวทำแล้วมันก็จะเรียวโครงสร้างหน้าเขาจะไม่เท่ากันก็ต้องแก้คนไข้เช่นกันว่าฝั่งหนึ่งนะครับโหนกแก้มข้างขวากว้างกว่าต่ำกว่าเล็กน้อยมุมขากรรไกรก็มักจะมีข้างซ้ายหนาลงมาต่ำข้างขวาแคบและเล็กกว่ามีการหย่อนคล้อยของร่องแก้มนะครับมีเรื่องของร่องน้ำหมากแล้วก็มีการหย่อนของตัวเนื้อตรงกรอบใบหน้าพอประมาณแต่ในเคสเนี่ยคนไข้อยากให้ตรงแนวของกรอบใบหน้าก็คือตามแนวขากรรไกรมันตึงกระชับไปด้วยคนนี้ที่ตัดสินใจกับคนไข้ก็คือมีการผ่าตัดนะครับตัดเรื่องของหนังใต้ตาส่วนที่เกินออกนะครับให้เกิดการตึงกระชับขึ้นกับพิจารณาตัดไขมันส่วนเกินออกบ้างแต่ว่าไม่มากอันที่สองก็คือพิจารณาดึงหน้าส่วนของแก้มแล้วก็ถือของกรอบหน้าเป็นหลักทีนี้เราผ่าตัดโดยการดมยาทำนะครับก็ใช้เวลาผมถือว่าไม่นานนะครับก็ประมาณสามชั่วโมงก็ทำทั้งดึงเรื่องของแก้มโครงสร้างของกรอบหน้าแล้วก็ทำใต้ตาคนนี้ก็จะมีการนัดเจออย่างน้อยสองครั้งก็คือเจ็ดวันเพื่อตัดไหมตาแล้วก็ไหมหน้าหูส่วนไหมส่วนที่เหลือผมก็นัดประมาณสองอาทิตย์นะครับ
ตอนนี้จะเป็นคุณแม่ ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนคุณลูกไปแล้วค่ะ เคล็ดลับหน้าเด็กของคุณแม่ก็อยู่ที่ Dermaster นี่แหละค่ะ
เดอะมาสเตอร์